สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Game Genshin Impact ถ้าตามหัวข้อคลิปก็คือเราจะมาสุ่มกาชาใน patch ห้าจุดห้า ครึ่งหลังนะครับ ก็คือ Xilonen แล้วก็เวนติ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น ผมจะอัปเดตอะไรสั้นๆหน่อยแล้วกัน เรื่องแรกเลยครับก็คือตอนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ตอนตอนนี้นะตอนที่ผมบันทึกคลิปอยู่แล้วก็กำลังใช้ไมโครโฟนอัดเสียงทับไปอยู่ตอนนี้ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนมาใช้ไมโครโฟนตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา ใหม่สดๆร้อนๆเลย ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยผมต้องอยู่ห่างจากไมค์มาก เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะรับได้ทุกเสียงจนแบบน่าตกใจเลยนะครับ ถือว่าคุณคุณภาพเนี่ยมันดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องปรับตัวโดยการที่ต้องอยู่ห่างๆไมค์แทนนะ เพราะว่าถ้าพูดใกล้ๆไมค์เนี่ย พวกพอพานรอเรืออะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่ากระแทกเสียงไปนี่ก็ดังกระฉูดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง อยู่ห่างแล้วก็ไปเร่งเสียงเอาแทน ฉะนั้น ช่วงนี้มันยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยชินเพราะงั้นก็ อาจเสียงอาจจะแปลกๆไปอาจจะดีขึ้นหรืออาจจะแย่ลงอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ มาในส่วนของเรื่องของ Genshin ครับ เรื่องแรกเลยก็คือเอ่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือผมอัปเกรดนักเดินทางธาตุไฟเป็น ซี หก ที่แท้จริงนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าผมต้องไปเคลียร์ quest ของชนเผ่าที่เขาเพิ่งอัปเดตมา ห้าจุดห้า เรียบร้อยแล้ว ถูกต้องไหม ถูกครับ เคลียร์หมดแล้วด้วย คือทั้งแผนที่ใหม่เนี่ยผมก็ไปเปิดหมดแล้ว ก็เลยเอ่อไม่มีอะไรจะต้องว้าวนะว่าแผนที่มันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นครับ แล้วก็แน่นอนครับพวก quest ชนเผ่า quest หลักอะไรเอ่อ quest กิจกรรมก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ รวมถึงเอ่อ quest โล่บาง quest ที่จำเป็นต้องเคลียร์ที่จะ สามารถทำให้เอ่อเราได้รับรางวัลในเวลาที่จำกัด ผมก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าจะเรียกว่าไงดีผมก็รู้สึกเสียดายนะที่ไม่ได้มีโอกาสบันทึกไว้ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่สะดวกที่จะหรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้มาแตะในคอม ก็เลยต้องเคลียร์ในมือถือไปก่อน ซึ่งมือถือผมก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ห้าจุดห้า มากนั้น นอกจาก สุ่มกาชา ซึ่งปกติผมไม่ได้มาสุ่มทุก patch หรือว่าทำอะไรแบบดูอะไรใหม่ทุก patch ขนาดนั้นนะครับ เหมือนช่องที่เขาเอ่อเน้นไปทางเรื่องนี้จริงๆ ผมมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะสุ่มกาชาแล้วก็เล่นไปเรื่อยมากกว่า ก็นั่นแหละครับ มีประมาณนี้ที่จะต้องอัปเดตกันนะครับ ส่วนในส่วนของกาชาเนี่ยเอ่อแน่นอนครับผมสุ่มไป ยี่สิบ roll แล้วทองก็ออกนะครับ ถามว่าทองที่ออกนี่คือตัวอะไรก็ตามที่คุณคิดนะครับ
ハロハロー。うちは小玉のこの白ね。道具の鍛造依頼なら直接言ってね。まあ手元にある注文が山積みで、今依頼を出されてもしばらく待ってもらうことになるけど。
ใช่ครับผมได้ซิโลเนนมาครับ เป็นตัวละครสาย buff ห้าดาวตัวแรกที่ผมแบบรู้สึกว่ายังไงก็ต้องได้ต้องเอามาให้ได้ เพียงแต่ว่าตอนที่เธอมาครั้งแรกเนี่ยเธอเอ่อมาก่อนเทพไฟแล้วผมกลัวว่าจะดวงกุดจะไม่ได้เทพไฟเอาก็เลยไม่ได้สุ่มเธอก็เลยสะสม พวกโลทั้งหลายแหล่เนี่ยไปไว้กับเทพไฟ แต่ตอนนี้ผมได้เทพไฟมาแล้ว เพราะฉะนั้นซิโลเนนก็ถึงตาของเธอแล้วนะครับ ผมได้ยินมาว่า ซี สอง เนี่ยมันจะดีกว่าอาวุธประจำตัวอีกนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่จะสุ่ม ในส่วนของอาวุธ เพราะว่าผมมีดาบที่มี stat ป้องกันอยู่แล้ว สอง ดาบนะครับ ถ้าไม่นับรวมดาบ สาม ดาวนะครับ ก็จะมีดาบที่ผมใช้กับเลลาอยู่ แล้วก็มีดาบที่สามารถ craft ได้ในนัดลันด้วยนะครับ ที่ เอฟเฟกต์เนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกับเธอด้วย เพราะว่าถ้าเรากดใช้ skill เนี่ยพลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้น เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธ craft ที่ดีแล้วก็น่าจะเหมาะกับเธอสาย free free to play พอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จริงๆแล้วซิโลเนนเนี่ยจะดีที่สุดก็คือตรง ซี สอง นี่แหละ แต่ผมไม่ได้สุ่มนะเพราะว่าสนใจแค่ตัวละคร <laughs> ขอให้มัน buff ได้ก็พอละ คือจริงๆตัวมันค่อนข้างค่อนข้างเล่นง่ายด้วยครับ แค่กด skill ท่าไปแล้วก็ตีมันให้โดน สอง ที แล้วก็เปลี่ยนตัวมาใช้ตัว damage ได้เลยนะครับ น่าจะ gameplay น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนอกจากสุ่มกาชาแล้วก็ ปั้นตัวละครเนี่ยก็คงเอาไว้เป็นหน้าที่ผมเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ enjoy ดูผมปั้นแบบ <laughs> งูปลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เรื่องอะไรหรือมีอะไรมาอัปเดตหรือว่าจะมีเกี่ยวกับเกนชินอีกไหม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ